วันนี้ก็มีผู้ช่วยครับผู้ช่วย มาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแถมยังมาผู้ช่วยปลูกผักด้วย เนี่ย มาดูที่เดินไปทางโน้นที่ลูกเนี่ยตรงนี้ก็ นั่นตรงนี้ก็เหลือเยอะอยู่เนี่ยตรงนี้เพิ่งปลูกครับ อีกที่หนึ่งก็ อันนี้ส่งไปหมดแล้วครับ เมื่อวันก่อน เอาไปส่งตลาดหมดแล้ว ตรงนี้ก็ เนี่ย ตรงนี้ผักเพิ่งเริ่มนะฮะเนี่ยตรงนี้ ยังกินไม่ได้ต้นเล็กเนี่ยก็มีผู้ช่วยไหนผู้ช่วยอาหารมันดิผู้ช่วย โอ้ยนี่แหละผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยพาปลูกผัก พาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไหนมาดูติอยู่ชั้นไหนแล้วลูก
ป.5
อยู่ป.5 โอ้อยู่ที่กรุงเทพ โอ้ตอนนี้มาเที่ยวกับพ่อมาหาพ่อ ปิดเทอม อุบล แต่จริงๆหนูเรียนอยู่กรุงเทพเด็กเทพตัวนี่ โอ้ยไม่ธรรมดาตัวเนี่ย ก็มาฝึกการปลูกผักการเลี้ยงแพะแกะ ครับ บ๊ายบายด้วยลูก
บ๊ายบาย